ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 11 มกราคม 2567 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA เตือนประชาชน อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพหลอกลวงแอบอ้างส่ง SMS ซึ่งมีผู้เสียหายหลายรายได้รับ SMS จากมิจฉาชีพ โดยอ้างว่ามีสิทธิได้รับเงินประกันการใช้ไฟฟ้าคืน และเมื่อกดลิงก์ที่แนบมากับข้อความดังกล่าว จะเป็นการเพิ่มเพื่อนทางแอปพลิเคชันไลน์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่มิจฉาชีพปลอมขึ้นมา เพื่อหลอกให้ผู้เสียหายโอนเงิน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยืนยันว่า ไม่มีนโยบายส่งข้อความแจ้งเตือน SMS นอกจากนี้ในขณะนี้ยังพบมิจฉาชีพส่งข้อความอ้างว่า จากการไฟฟ้า PEA อ้างว่าจดมิเตอร์ผิด ให้ติดต่อเพื่อตรวจสอบยืนยันโดยให้กดลิงก์อันตราย หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ หรือ PEA Contact Center โทร 1129 ตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณข้อมูลจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค